สวัสดีครับหลังจากที่ผมทาน ก๋วยเตี๋ยวเสร็จนะครับ ที่ร้านลุงดำ ใน หมู่บ้าน ที่ผมอยู่เนี่ย ก็มาเห็นมะม่วงกวนฮะ นู่นคนทำ ก็แปลกตาดีไม่เคยเห็นเขาทำคือเคยเห็นเหมือนกันแต่ว่าไม่เห็นแบบเผาขนขนาดนี้ นี่ฮะมะม่วงกวน ใส่ในใบตองนะ
สิ่งมหัศจรรย์ของโลก
เออแล้วก็ตาก ตากมะม่วงกวน
ยันบนหลังคา
ไหนอะ
โน่น
โน่นเลยตากแดดไว้
พี่ก็ถ่ายไว้ให้ดูวิดีโอ
มะม่วงกวนนะ ขายมะม่วงกวน
อ๋อไม่เคยเห็น
เอาคุณป้าเขาทำยังไงไหนเล่าให้ฟังหน่อยดิมะม่วงกวนเนี่ย
เออก็กวนก็ปอกมะม่วงแล้วก็เอาไปปั่นแล้วก็กวน
ครับ แค่นั้นน่ะ
เออ
แล้วผสมอะไรไหมฮะ
ไม่สมอ่ะ
ทำไมมันทำง่ายอย่างนั้นน่ะ
เออ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเดี๋ยวก็ออกหน้ากล้องอีกตัวยิ่งใหญ่อยู่
เอ้าผมเข้าใจว่ามันทำยากนะ
เออ
ต้องสุกมะม่วงต้องสุก
ต้องสุก
เอามาปั่น
เออ
ตาก
ตาก
ตากกี่วันฮะ
เอาลองชิมก่อน
อ่ะชิมเลยโอ้โหเดี๋ยวพี่
อี อีอีนั้นมันไม่นั่น
ถือไม่ไหวโอ้โหเอาไงดีอ่ะเออพี่ถือให้หน่อย
อีอีนั้นมันมันมะม่วงดิบ อีนี้มะม่วงมันดิบเข้าไปกวนน่ะ
อ๋อ
ลองชิมดูแล้วมันจะติดฟัน
เนี่ยอร่อยเลย
แล้วมันจะติดฟันดี
อร่อยมากเลยฮะเนี่ยนี่แบบมีแล้ว ชอบกินแล้วคุณป้าขายยังไงฮะเนี่ย มาแจก
ขายเป็นโล
โลเท่าไหร่อ่ะ
ร้อยสามสิบ
อร่อยเนาะ แป้งเราตากแล้วมันจะบางเหรอ
เออ
อืม
แล้วมันจะติดฟัน
รสชาติอร่อยนะ นี่ไม่ได้ผสมเลยเหรอปั่นปั่นดิบๆเลย
ปั่นสุก
ไม่ต้องผสมเลยเลย
ผสมเกลือหน่อยนึงแล้วก็น้ำตาล
อือหืออร่อยครับ สุดยอด ขอบคุณนะวิธีการ วิธีการทำมะม่วงง่ายมาก เผื่อใคร ที่บ้านมะม่วงเหลือเยอะ
อ่า
หยิบ เอามาปอกเปลือก ปั่นตากโอ้โหดูนี่
เนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ยมะม่วงพันเนี้ย
เตรียมเป็นละ
เนี่ยเกียมเดี๋ยวจะปอก
อืมเพียบเลยโอเคขอบคุณนะที่ตามชมคลิปนี้ขอบคุณครับ
<laughs>